ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์ที่ 16 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง จงปฏิบัติตามพระคำของพระองค์อย่างไม่รีรอ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 5 มารดาของพระองค์จึงบอกพวกคนใช้ว่า จงทำตามที่ท่านสั่งเจ้าเถิด พี่น้องคะ ในยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึง 11 พระคัมภีร์เล่าเรื่องราวอันน่าทึ่งเกี่ยวกับการอัศจรรย์ครั้งแรกที่บันทึกไว้ของพระเยซูเจ้า ซึ่งเกิดขึ้นในงานแต่งงานที่เมืองคานาในแคว้นกาลิลี ขณะที่งานฉลองกำลังดำเนินไปอย่างคึกคัก พวกเขาก็ขาดเหล้าองุ่น ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าอับอายสำหรับเจ้าภาพ มารี มารดาของพระเยซู หันไปหาพระองค์เพื่อขอทางแก้ไข แม้ว่าพระอาจารย์จะตรัสกับมารีว่า เวลาของพระองค์ยังมาไม่ถึง มารีก็ตักเตือนคนรับใช้ด้วยความเชื่ออย่างลึกซึ้ง เธอกล่าวว่า จงทำตามที่ท่านสั่งเจ้าเถิด ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 5 จากนั้นพระเยซูเจ้าจึงทรงสั่งให้คนรับใช้ ตักน้ำใส่โอ่งใบใหญ่6ใบ พวกเขาเชื่อฟังโดยปราศจากคำถามใดๆ เติมน้ำจนเต็ม แล้วพระอาจารย์ตรัสว่า จงตักน้ำไปส่งให้เจ้าภาพ ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 8 พวกเขาปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์โดยไม่ลังเลอีกครั้ง ขณะที่เจ้าภาพชิม เขาก็ประหลาดใจกับรสชาติอันเลิศรสของเหล้าองุ่นชั้นดี โดยไม่รู้ว่ามันมาจากไหน สิ่งที่เคยเป็นน้ำธรรมดากลับกลายเป็นเหล้าองุ่นชั้นเลิศ นี่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้า พี่น้องคะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่โดดเด่นคือ ในมัทธิวบทที่ 17 ที่พระเยซูเจ้าทรงสั่งให้เปโตรไปที่ทะเล หย่อนเบ็ด และจับปลาตัวแรกที่ขึ้นมา พระองค์ตรัสกับเปโตรว่า ในปากปลานั้น เขาจะพบเหรียญ1เหรียญที่พอจะจ่ายภาษีตามที่คนเก็บภาษีขอ เปโตรไม่ได้กล่าวว่า อาจารย์ครับ เป็นไปไม่ได้ แต่เขาได้กระทำโดยปราศจากความสงสัย หรือตั้งคำถามถึงเหตุผลของคำสั่งสอนเช่นนั้น และดังที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ มีเหรียญอยู่ในปากปลาตัวแรกที่เปโตรจับได้ พี่น้องคะ จงสำแดงความเชื่อในพระคำของพระเจ้าเสมอ อย่าพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนคำสั่งสอนของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าอยู่เหนือเหตุผล วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส พระคำของพระองค์เป็นที่สิ้นสุด จงลงมือทำโดยไม่ลังเล ในพระคำและพระดำรัสของพระองค์ มีการอัศจรรย์ของคุณ คำพยานของคุณ การจัดเตรียม สันติสุข ความชื่นชมยินดี และชัยชนะของคุณ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับฤทธิอำนาจ แห่งพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์เลือกที่จะปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์โดยไม่ลังเล เพราะรู้ว่าในพระคำนั้นมีการอัศจรรย์ คำพยาน การจัดเตรียม การเปลี่ยนแปลง และพระพรของข้าพระองค์ ความเชื่อของข้าพระองค์มั่นคงในพระองค์ และข้าพระองค์ไว้วางใจในพระองค์ และพระคำที่ไม่ผิดพลาดของพระองค์อย่างที่สุด ทั้งในปัจจุบันและตลอดไป ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์